งคลก็เจริญพรนะ ท่านนายกบอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาได้มีโอกาสได้ร่วม ในกิจกรรมงานสำคัญอย่างนี้ที่ท่านได้จัดขึ้น จะได้อานิสงส์ด้วยกัน แต่พอเจ้าหน้าที่ ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารและก็ จิตอาสาในการ ตัดผมลงผมโกนผมได้ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆได้เลย ในช่วงนี้
ครับในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญนะครับบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ของนาคและท่านที่เดินทางร่วมอนุโมทนาบุญนะครับเป็นญาติ เป็นบิดามารดาหรือท่านที่จะร่วมอนุโมทนาร่วม ตัด
ผู้ปกครองหรือว่าญาติพี่น้องของนาคนะคะได้ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนาคแสดงธรรมสอนนาคและบายศรีสู่ขวัญในช่วงค่ำด้วยนะคะเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะทุกท่านเลยนะคะขอเรียนเชิญนะคะร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนาคแสดงธรรมสอนนาคและพิธีบายศรีสู่ขวัญนาคในเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เวลา 6 นาฬิกานะคะก็ขอให้นาคทุกท่านนะคะมารายงานตัวเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะให้นาคทุกท่าน มารายงานตัวเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป เวลา 7 นาฬิกาจะเริ่มถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรและนาคนะคะ ก็ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องทุกท่านนะคะ ได้มา ร่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรและนาคในเวลา 7 นาฬิกาณวัดสุวรรณวิจิตรแห่งนี้นะคะเวลา 9 นาฬิกาเชิญร่วม แห่นาคนะคะรอบอุโบสถวัดสุวรรณวิจิตรค่ะเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงวัดสุวรรณวิจิตรนะคะซึ่งได้รับ
ใดๆขอให้ได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้พบพระพุทธศาสนาอย่างนี้ได้มีโอกาสบวชตั้งจิตอนุโมทนาเอาเองนะโยมนะตั้งจิตบุญใหญ่เหลือเกินบวชนาคแค่รูปเดียวบุญใหญ่แล้ววันนี้นาคตั้ง334รูปนะครับ334รูปไม่ใช่ธรรมดาบุญใหญ่เหลือเกินนะครับ เอาครับ รอบที่หนึ่งผ่านไปอ้าวเออเคอขอโชคขอชัยเป็นสัญญาณบอกว่าหนึ่งรอบแล้วนะครับ ดังๆ
ผ่าน
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
สาธ
งดใช้เสียงค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้บน
ุ